สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้ระเบิดลอยมาแล้วอ่ะเฮ้ย มาดิเพื่อน ผมใช้ลูกโม่อ่ะบอกไว้เลยยิงโหดแน่นอนครับ โอ้โห เขาบุกเกิดเรามาแล้วอ่ะ เอ้าระเบิดฟรีมาว่ะ ผมเก็บเอาไว้สักลูกหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชม ปาแสงข้ามไปเลยครับ เฮ้ย อ่า เรียบร้อยครับ เอ้า ผมได้คิวฟรีซะอย่างนั้นท่านผู้ชม หรือว่าเขาติดแสงวะ น่าจะเป็นไปได้ครับ ระวังยาวครับ ปาแสงดัก เอ้ย ปาระเบิดดักไว้แล้ว โอ้ ไม่ได้ระเบิดฟรีเลยว่ะ เสียดายชิป อุ้ยเพื่อนไอ้บ้าเอ้ยได้ assist เฉยท่านผู้ชม เพื่อนเราเดินให้แล้วครับ ตามหลังอยู่เพื่อน เอ้า เข้าหัวเฉย มาดิครับ ก็มาดิครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงท่านผู้ชม เอาเรื่องไหมล่ะ เออ ก็มาดิครับ <laughs> มีแค่นี้มันก็ห้าวเป้งได้ ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆกับผมก็พร้อมบวกท่านผู้ชม ปาระเบิดครับ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เขาอยู่โมงอ่ะท่านผู้ชม เขาน่าจะไม่เห็นผมนะ เอ้ย เอ้ย ผมได้คิวว่ะ ของจริง ยาวมาครับ เจ็บอยู่ สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอระเบิดฟรีหน่อยดิเฮ้ย โอ้โห เอ้ย เป็นไงตายกับไอ้โม่งไปดิ ใคร ใครดูถูกไอ้โม่งฮะ <laughs> เออ อยากดูถูกไอ้โม่งดีนัก โอ้ย ตายกับไอ้โม่งไปดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สะพานมากันแล้วท่านผู้ชม อ่า เรียบร้อยครับระเบิดฟรี โอ้ย เดี๋ยวผมติดแสงตัวเองว่ะเฮ้ย เดี๋ยวมีเพื่อน อ่านเพื่อนเราเดินมาช่วยแล้วครับ สวยเลยเพื่อน โอ้โห โดนสไน เออ เรียบร้อยไปเพื่อน เป็นยังไง งงดิ ไอ้นม งงดิ เอ้ย เรียบร้อยไปเพื่อน งงดิครับ เจอไอ้โม่งเข้าไป แต่เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นั่นไงว่าแล้ว ผมไม่เข้าใจเว้ยผมจะกระโดดทำไมก็ไม่รู้ท่านผู้ชมโอ้โหกระโดดแล้วมันลื่นตกน้ำเลยอ่ะเมื่อตะกี้นี้เอ้ยเซ็งเลยครับ เขาจะเดินเข้ารูข้างหน้านี้ไม่เอ่ย เร็วเพื่อนเดินเข้ารูข้างหน้าครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดมาเพียบเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหผมไม่ได้คิวว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยตายครับยิงทะลุหมอกไปดิโอ้โหไอเรานี่มันของจริงเลยว่ะ <laughs> ก็ทะลุหมอกไปเลยอะครับ <laughs> เฮ้ย ชักจะชอบตัวเองแล้วสิ เอ้ยผมได้คิวอีกแล้วว่ะของจริง เพื่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดแสงอะ ผมอ้อมมาปาแสงได้ครับ โอ้โหไอ้บ้าไอ้คนละคน
ทีม
ไปชุบ เฮ้ยสองคนนะเพื่อน สวยครับ ไอ้ยา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอ้านัดเดียวตายเฉยเยี่ยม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 เอออย่างนี้น่ารักขึ้นมาหน่อยขอบใจเพื่อนที่ยิงให้เจ็บครับ โอ้ยปืนดีดอ่ะ เสียดายได้มาแค่คิวเดียวครับแม่งเอ้ยยิงเขาไม่โดนเลยเมื่อตะกี้นี้ เอ้ยน่าขายหน้าจริงๆเลยเชียว เฮ้ยชุบ มาดิครับอ้าว
ล้มเหลว
ปาแสงเข้าไปก่อน โอ้โอ ไม่มีใครติดแสงของผมเลยอ่ะท่านผู้ชม ซ้ายมือก็มีนะเพื่อนระวังด้วย เฮ้ยเอาได้ครับผมได้คิวว่ะไอ้บ้าเอ้ย เออตายไปดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ได้อัดครับไม่ได้อัดมาลองปืนเฉยๆ <laughs> เราอย่าบอกว่าเราอัดท่านผู้ชม เรียบร้อยผมได้ระเบิดฟรี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดแสงตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหเอ้าโอ้โห assist สองคนเลยอ่ะไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนแบ่งผมบ้างดิโอ้น้ำตาจะไหลท่านผู้ชมถ้าผมตัดคนนี้ได้ผมก็จะได้คิวฟรีหนึ่งคนครับ โอ้โอ้ยคิวฟรีเว้ยคิวฟรีต้องเป็นของผม เออเฮ้ยเรียบร้อยไปเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยาวดันมาแล้วครับ รูขวามือเพื่อน อ่าได้คิวครับ กำลังเดินเอ้าเพื่อนเราตายกับระเบิดอู้สองคนเลยเหรอครับเนี่ย บ้าจริงทำไมตอนผมเล่นมันไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะท่านผู้ชม ปั๊บ โอ้ยผมฆ่าได้ว่ะท่านผู้ชม ปาระเบิดทิ้งไว้ก่อน เออเฮ้ยมาดิครับไอ้บ้าเอ้ย อือหือ ผมวิ่งให้เองเพื่อนแล้วเราชนะด้วยอุ้ยอ้าวแม่ง sniper โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครปาแสงมาครับเนี่ย ยาวมีครับ โอ้ขอบคุณครับเพื่อน เอ้าทำไมผมยิงไม่ได้อ่ะ เฮ้ยผมยิงไม่ออกท่านผู้ชม เขาอยู่ข้างในเลยเพื่อนสวยครับ มีอีกหนึ่งนะ อู้เข้าหัวเม็ดเดียว มาดิ เออโดนอยู่ท่านผู้ชม ขอกองกำลังเสริมด้วยครับ เอาเฮ้ย โอ้ขอบใจเพื่อน บ้าจริงเกือบแล้ว เฮ้ยขอบใจเพื่อนอุ้ยเอ้าโดน snipe ข้างหลังอีก เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ คนนี้เล่น sniper ว่ะเพื่อน เออเรียบร้อยตายไปดิ เอ้ยผมยิงโดนอยู่ครับ โอ้โหของจริงว่ะโอ้ยเยี่ยมเพื่อน
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ